จากวันนั้นถึงวันนี้ 67 ปีท่าศาลา คือความงาม คือความดี คือสีสัก คือความรักสถาบันอันสูงส่ง คือศรัทธาที่เลิศล้ำเด่นดำรง ท่าศาลาจึงอยู่ยงคงคู่การ โรงเรียนท่าศาลา หรือที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันในนามโรงเรียนสามัญ และจะเรียกขานกันว่าโรงเรียนสามัญจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนท่าศาลาเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง และมีประวัติความเป็นมาที่งดงาม มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ประจักษ์ในใจทุกสมัย ทั้งด้านวิชาการ กิจกรรมที่เน้นความเป็นเลิศ ก่อเกิดความศรัทธาต่อผู้ปกครองและชุมชน ความดีที่ยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน มาจากการส่งต่อความรัก ความปรารถนาดีจากพี่สู่น้อง ไม่ว่าจะเป็นครูอาวุโสของโรงเรียนท่าศาลา แม้ว่าจะอำลาชีวิตราชการ แต่ด้วยความรักโรงเรียน พี่ยังคงคอยทำหน้าที่พี่ที่ดูแลน้อง ห่วงใยน้อง คอยประคับประคอง คอยให้กำลังใจ และคอยเป็นที่ปรึกษาให้น้องทุกๆเวลา เช่นเดียวกับรุ่นพี่ศิษย์เก่า ที่จบออกไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า ยังคงกลับเข้ามาในโรงเรียน หรือถามข่าวคราวทุกสุขของน้อง และยื่นมือมาดูแลช่วยเหลือนับครั้งไม่ถ้วน ผู้ปกครองและชุมชนคนท่าศาลา ตลอดจนคนต่างถิ่นที่โยงใยสายสัมพันธ์ส่งต่อถึงกัน ล้วนมีความรัก ความปรารถนาดีต่อโรงเรียนท่าศาลาด้วยกันทุกคน จึงทำให้โรงเรียนท่าศาลา ก้าวหน้าสง่างามมาจนถึงวันนี้ 67 ปีท่าศาลา ที่ควรค่าแก่ความภาคภูมิใจ
ท่าศาลาเรื่องลือมีชื่อกอง ที่ทั้งของเที่ยวชาญการศึกษา สั่งสอนศิษย์เด่นดีมีวิชา เปลี่ยนสัญญา อนาคตช่างงดงาม ท่าศาลาคือเทียนทองส่องสว่าง ชี้หนทางสร้างสุขล้น